ครับครับ ได้เลยครับได้เลยครับโอเคครับ
สวยมาก
ข้างหน้าที่จอดรถเต็มค่ะต้องไปจอดข้างหลัง
สวยค่ะ เมื่อกี้พูดว่ายังไงนะคะ
สวยได้เท่านี้จริงๆค่ะ มันสวยได้เท่านี้แล้ว
<laughs> ใช้คำว่าสวยได้เท่านี้กับฉันเหรอพี่ก๊อฟหล่อนหล่อนเป็นช่างแต่งหน้าหล่อนควรใช้คำพูดที่ดีกว่านี้
มันสวยได้เท่านี้จริงๆ
เช่น สวยมากๆ สวยสุดไปเลยวันนี้ แต่พูดว่าสวยได้เท่านี้
ไม่ดิฉัน ดิฉันจะบอกว่าที่สวยเท่านี้เพราะว่าพื้นฐานเราสวยอยู่แล้วมันจะสวยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วดิฉันแต่งจากศูนย์ให้เป็นพันเลยนะคะตอนเนี้ย้
อ่า โอ ย
จากคนสวยที่ศูนย์ให้เป็นหนึ่งพันเนี่ยมันสวยได้เท่านี้แล้วค่ะ
อืมก็
สวยได้หนึ่งพันเห็นไหม
ว่าเป็นไรค่ะงานสุดท้าย
ว้ายตายแล้ว <laughs> สวยมาก
ตอนเดินตอนขามามายังไงนะคะ
รถทัวร์ค่ะ
กลับรถทัวร์ค่ะ
อ้าวตายห่าแล้วไม่ใช่ค่ะ
เออ เดี๋ยวจองตั๋วให้ เจอกันกรุงเทพนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ทุกคนเจอกันที่ Terminal Twenty One นะคะ ที่โคราช วันนี้เราจะมีงานกันนะคะ ฉลองสมรสเท่าเทียม ผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พูดเป็นทางการนิดนึงนะคะ ก็ยินดีกับคู่สมรสนะคะ คู่สมรสบุคคลทั้งสอง ต่อไปนี้จะไม่มีแค่ชายหรือหญิง จะมีแค่คำว่าคู่สมรสและบุคคลทั้งสอง ไม่ว่าใครที่มีความรักกัน ใครที่อยากจะครองคู่ ใครที่อยากจะใช้ชีวิตคู่ เราทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ ความรักของเรามีกฎหมายรองรับแล้วนะคะ เราจะได้สิทธิและมีศักดิ์ศรีในการครองชีวิตคู่อย่างเท่าเทียมกันนะคะ ยินดีกับชาวเราเราด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าทั้งท่านผู้ชายและท่านผู้หญิงก็จะยินดีกับชาวเราเราเช่นเดียวกันนะคะ เออ เดี๋ยวก็ไปหาคู่เอาที่ Terminal นะคะ จดทะเบียนเลยวันนี้จบ พี่ก๊อฟไปหาคู่กัน
ได้ค่ะ
นะคะ เจอกันที่ Terminal Twenty One นะคะ โคราชค่ะ โคราชปังอยู่แล้วจบนะคะ
ไปจอดข้างหลังแล้วเดินมาข้างหน้าก็ได้ครับ ครับครับ ได้เลยครับได้เลยครับโอเคครับ ข้างหน้าที่จอดรถเต็มค่ะต้องไปจอดข้างหลัง
สวยค่ะ เมื่อกี้พูดว่ายังไงนะคะ
สวยได้เท่านี้จริงๆค่ะ มันสวยได้เท่านี้แล้ว
<laughs> ใช้คำว่าสวยได้เท่านี้กับฉันเหรอพี่ก๊อฟหล่อนหล่อนเป็นช่างแต่งหน้าหล่อนควรใช้คำพูดที่ดีกว่านี้
มันสวยได้เท่านี้จริงๆ
เช่น สวยมากๆ สวยสุดไปเลยวันนี้ แต่พูดว่าสวยได้เท่านี้
ไม่ดิฉัน ดิฉันจะบอกว่าที่สวยเท่านี้เพราะว่าพื้นฐานเราสวยอยู่แล้วมันจะสวยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วดิฉันแต่งจากศูนย์ให้เป็นพันเลยนะคะตอนเนี้ย้
อ่า โอ ย
จากคนสวยที่ศูนย์ให้เป็นหนึ่งพันเนี่ยมันสวยได้เท่านี้แล้วค่ะ
อืมก็
สวยได้หนึ่งพันเห็นไหม
ว่าเป็นไรค่ะงานสุดท้าย
ว้ายตายแล้ว <laughs> สวยมาก
ตอนเดินตอนขามามายังไงนะคะ
รถทัวร์ค่ะ
กลับรถทัวร์ค่ะ
อ้าวตายห่าแล้วไม่ใช่ค่ะ
เออ เดี๋ยวจองตั๋วให้ เจอกันกรุงเทพนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
ทุกคนเจอกันที่ Terminal Twenty One นะคะ ที่โคราช วันนี้เราจะมีงานกันนะคะ ฉลองสมรสเท่าเทียม ผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พูดเป็นทางการนิดนึงนะคะ ก็ยินดีกับคู่สมรสนะคะ คู่สมรสบุคคลทั้งสอง ต่อไปนี้จะไม่มีแค่ชายหรือหญิงจะมีแค่คำว่าคู่สมรสและบุคคลทั้งสองไม่ว่าใครที่มีความรักกันใครที่อยากจะครองคู่ใครที่อยากจะใช้ชีวิตคู่เราทุกคนเท่าเทียมกันนะคะความรักของเรามีกฎหมายรองรับแล้วนะคะเราจะได้สิทธิและมีศักดิ์ศรีในการครองชีวิตคู่อย่างเท่าเทียมกันนะคะยินดีกับชาวเราเราด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าทั้งท่านผู้ชายและท่านผู้หญิงก็จะยินดีกับชาวเราเราเช่นเดียวกันนะคะเออเดี๋ยวก็ไปหาคู่เอาที่ทอร์มินอลนะคะจดทะเบียนเลยวันนี้จบพี่ก๊อฟไปหาคู่กัน
ได้ค่ะ
นะคะเจอกันที่ Terminal Twenty One นะคะโคราชค่ะโคราชปังอยู่แล้วจบนะคะ